เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่วงเล่าครับผมแฮ่ ถ้าหากว่าพูดถึงป่าดงพงไพรแล้วเนี่ย การเข้าป่าเนี่ยจะต้องมีนายพรานหรือว่าคนที่คอยชี้แนะแนะนำใช่ไหมครับใช่ครับผมถ้าหากว่าเป็นป่าไทยนะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงป่าต่างประเทศเองเนี่ยเรื่องลึกลับเนี่ยมันก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ผมวงเล่าจะมาพูดถึง ป่าอาถรรพ์ในแต่ละประเทศ มารับชมกันเลยครับผม ถ้าหากว่าพูดถึงป่าในต่างประเทศเนี่ยเรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะครับผม ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการเดินหรือว่าการเดินทางเข้าป่าเนี่ยมันก็ต้องมีสัตว์ร้ายหรือไม่ก็สิ่งที่อันตรายใช่ไหมครับ แต่ถึงยังไงอาถรรพ์เรื่องป่าเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้าของประเทศไทยด้วยนะครับหนักๆเผลอๆเนี่ยเมื่อจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเรื่องผีด้วยซ้ำวันนี้ก็ผมวงเล่าจะมาพูดถึงตำนานเกี่ยวกับป่าสุดลึกลับที่มีอาถรรพ์หรือสิ่งเหนือธรรมชาติมารับชมกันเลยครับ ป่าแบรดลีย์วูดประเทศอังกฤษ ป่าแบรดลีย์วูดเนี่ยถ้าจะพูดถึงตำนานเนี่ยผมขอยกให้ประเทศอังกฤษซึ่งมีตำนานเกิดขึ้นมากมายจนนับแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวล่ะครับโดยเฉพาะป่าแบรดลีย์วูดเนี่ยผมว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุ โดยเฉพาะตำนานอย่าง Lady Bradley Wood ที่เขาอ้างว่าเป็นตำนานที่พบเห็นผู้หญิงคนนี้จนมาถึงปัจจุบันเลยทีเดียวล่ะครับโดยชาวบ้านละแวกนั้นน่ะต่างได้พบเห็นวิญญาณของ Lady Bradley Wood โดยชาวบ้านอ้างว่าถ้าหากว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยดวงดีหน่อยก็อาจจะเจอ Lady Bradley Wood มองจ้องคุณอยู่ก็เป็นได้โดยลักษณะที่ชาวบ้านพบเธอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเธอจะสวมฮู้ดสีดำหรือเสื้อสีดำและเธอจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อชาวบ้านเข้าไปใกล้ๆเนี่ยกลับพบกับตาดำหน้าซีดแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็ไทแตกวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางกันเลยทีเดียวละครับแต่ก็ยังมีเรื่องเล่าอยู่ว่าถ้าหากว่าขับรถไปบริเวณป่านี้จะได้พบเหมือนมีคนกระโดดตัดหน้ารถทำให้รถเสียหลักหักหลบกระทันหันแต่เมื่อหยุดรถแล้วออกมาดูกลับพบแต่ความว่างเปล่าและยังมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมามีคนถ่ายติดภาพปริศนาบางคนเชื่อว่าเป็น Lady Bradley บางคนก็ว่าเป็นบิ๊กฟุตบางคนก็คิดว่าเป็นภูตผีปีศาจที่อยู่ในป่านั้นอันนี้เราก็หาคำตอบไม่ได้แต่ถ้าหากว่าถ่ายรูปผมผมจะหล่อมากแต่ที่ยืนยันจากชาวบ้านเนี่ยว่าวิญญาณ Lady Bradley เนี่ย เขาว่ากันว่าเธอเคยเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับลูกของเธอแต่เธอกลับโชคร้ายถูกกลุ่มมิจฉาชีพข่มขืนและขโมยลูกของเธอออกไป เธอเสียใจอย่างมากและตรอมใจตายในที่สุดเรื่องที่ผมเล่ามาเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวิญญาณ Lady Bradley เนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้นจนถึงทุกวันนี้ ป่าฟรีทาวน์ประเทศอเมริกา ถ้าพูดถึงตำนานป่าฟรีทาวน์ของอเมริกาเนี่ยมันคงไม่แปลกใจว่าจะติดใน list นี้ เพราะว่าป่าฟรีทาวน์ของอเมริกาเนี่ยบ้างก็ว่าเป็นป่าต้องสาปบ้างก็ว่าเป็นที่ลงจอดของ ยู เอฟ โอ แต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในป่าฟรีทาวน์แห่งนี้ เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยเป็นป่าที่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่ละครับผมก็เลยมีเหล่าอาชญากรหรือคนไม่ดีเนี่ยมักจะอยู่ในบริเวณป่านี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อย่างในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เนี่ยได้พบศพหญิงสาวถูกพบมัดติดกับต้นไม้ และศพต่างๆที่อยู่ในบริเวณที่แห่งนั้นค่อนข้างจะพบอยู่บ่อยๆแหละครับผม แต่คำล่ำลือของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่แห่งนั้นน่ะเขาว่ากันว่าน่ะจะได้พบกิจกรรมของลัทธิซาตานในเขตป่าแห่งนี้ หลังจากไปสำรวจกลับพบว่าเป็นซากวัวที่ถูกจัดเรียงอย่างน่าสงสัย ด้วยที่ว่าป่าฟรีทาวน์เนี่ยเป็นป่าขนาดใหญ่ จึงมีเหตุการณ์แปลกๆ อย่างเช่นมีคนพบ ยู เอฟ โอ และเฮลิคอปเตอร์ที่บินในบริเวณที่แห่งนี้ ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นมาจากที่ไหน ด้วยเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ก็เชื่อเลยว่าป่าแห่งนี้มันดึงดูดสิ่งแปลกๆมากมาย รวมถึงความเชื่อว่าป่าแห่งนี้ชักเชิญคนให้ฆ่าตัวตายตามตำนานเก่าแก่ที่เขาล่ำลือกันไว้ ส่วนตัวนะครับผมที่ผมคิดว่าป่าแห่งนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นป่าขนาดใหญ่ ก็คงไม่แปลกเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายเนี่ยไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะว่าคนพื้นที่ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปในป่าฟรีทาวน์กันเลยทีเดียวล่ะครับ เว้นแต่จะเอาศาสตร์แล้วก็เอาผู้สาวเข้าไปเนี่ย อืมอืม ป่าโฮยาบาซูโรมาเนีย ป่าแห่งนี้เป็นป่าที่มีฉายาว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย เพราะว่ามีคนว่ากันว่าป่าแห่งนี้มีความผิดปกติทางเวลา เพราะว่าหลายคนจำนวนมากเนี่ยเข้าไปป่าแห่งนี้กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยเรื่องเล่าที่เป็นตำนานอย่างเด็กห้าขวบวิ่งตามผีเสื้อ แต่กลับกลายเป็นว่าเด็กคนนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย โผล่มาอีกทีเนี่ยก็ผ่านมาห้าปีแล้ว โดยเด็กที่กลับออกมานั้นกลับไม่พบสิ่งผิดปกติพร้อมกับจับผีเสื้อไว้ในมือ และอีกตำนานเล่าขานอีกเรื่องหนึ่งคือคนเลี้ยงแกะที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับแกะอีกสองร้อยตัว โดยตำนานเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อศตวรรษที่ยี่สิบ ต้นไม้ในบริเวณที่แห่งนั้นกลับมีมุมที่แปลกและผิดปกติ สัตว์และนกบริเวณที่แห่งนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของซาตาน แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว เพราะว่าชาวบ้านในบริเวณที่แห่งนั้นพบแสงไฟระยิบระยับบนท้องฟ้า แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของเหล่าปีศาจ เพราะว่าชาวบ้านในบริเวณที่แห่งนั้นมักจะได้ยินเสียงลึกลับ ภาพหลอนที่อธิบายไม่ได้ เสียงหัวเราะแปลกๆ และคนที่เข้าป่านั้นมักจะเจอรอยขีดข่วน และรอยแผลไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็มีอาการปวดหัวคลื่นไส้ เลือดกำเดาไหล โดยป่าแห่งนี้มีข้อมูลเยอะมาก เดี๋ยววันหลังวงเล่าจะพูดถึงป่านี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกของป่าแห่งนี้เลยนะครับผม เพราะว่าป่าเนี่ยข้อมูลเยอะจริง เรื่องน่าสนใจก็เยอะ เฮ้ย ป่าอาโอกิกาฮาระประเทศญี่ปุ่น ถ้าหากว่าจะพูดถึงป่าอาโอกิกาฮาระเนี่ย ผมยังคิดอยู่เลยนะครับว่าจะเอามาเข้าดีไหมเข้าใน list อ่ะ คือป่าที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องแปลกๆ เรื่องลึกลับใช่ไหมครับผม แต่ป่าเนี้ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันเป็นเรื่อง sensitive ของคนมากกว่า เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการฆ่าตัวตายมากที่สุดในโลก สุดท้ายแล้วผมต้องเข้ามาใน list นี้จนได้ครับผม เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยเป็นป่าที่คนฆ่าตัวตายติดอันดับสองของโลก โดยมีคนฆ่าตัวตายมากที่สุดในญี่ปุ่น โดยเฉลี่ยปีละร้อยคน โดยใครจะไปคิดล่ะครับว่าร่างของภูเขาไฟฟูจิอันแสนสวยงามนั้นจะเป็นสิ่งที่น่าหดหู่ใจมาก โดยป่าอาโอกิกาฮาระนั้นเป็นผืนป่าที่มีพื้นที่ สามสิบห้า ตารางกิโลเมตร ทอดตัวลงมาจากภูเขาไฟฟูจิ นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ป่าอาโอกิกาฮาระแห่งญี่ปุ่นเนี้ยติดอันดับสองของโลกในสถานที่คนฆ่าตัวตายมากที่สุดในโลก รองจากสะพานโกลเด้นเกต ด้วยที่ว่าสภาพป่าเนี่ยดูอึมครึมชวนหดหู่ จากจำนวนคนฆ่าตัวตายปีละ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้หลายๆคนจะรู้นะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยว แต่ไม่น่าไปอยู่เพราะว่าการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นสูงมาก จึงไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมมีคนฆ่าตัวตายมากที่สุดในโลก โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยผมขอไม่เอ่ยนามของคนที่เขียนนิยายเรื่องนี้นะ เพราะว่าคนที่เขียนนิยายเรื่องนี้เนี่ยได้เขียนให้อ่ามีตัวละครสองตัวฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้ หลังจากนั้นก็มีคนแห่มาฆ่าตัวตายในป่าแห่งนี้บ่อยๆ จนถึงขนาดติดป้ายว่าชีวิตมีค่าโปรดคิดอีกครั้ง หรือคิดถึงครอบครัวก่อนทำอะไรลงไป โดยถ้าหากว่าผู้มาเยือนในป่าแห่งนี้หลายคนเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นเดียวกันว่าป่าแห่งนี้น่าหดหู่และยังมีความรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ในป่าทำให้สุดท้ายเนี่ยผมก็นำป่าแห่งนี้ติด top list เป็นป่าที่น่าหดหู่ใจที่สุด มันไม่เชิงลึกลับหรอกครับ แต่มันเป็นเชิงแบบสะเทือนใจมากกว่านะครับผม ก็ต้องยอมรับนะว่าคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ทำงานหนักมาก คือมีการแข่งขันสูงในแต่ละบริษัท และก็ความเครียดนั้นน่ะมันลงที่ใครไม่ได้ไง สุดท้ายแล้วก็จบลงที่การฆ่าตัวตายในที่สุด เออเหนื่อยชะมัด โอเคครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากอะไรมาก ช่วงนี้ผมคิดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะ หัวตื้นไปหมดเลย อัลไซเมอร์ป่ะเนี่ยกู โอเคครับผม วันนี้ครับวงเล่าขอตัวลาไปก่อน กด sub กดไลค์ด้วยนะครับ กู๊ดบายครับ